ใคร ทุกคนทำยังไงดีล่ะ
เออ
มันเป็นมีมไปหมดแล้วอ่ะไอ้กล่องคลุมหัว มันเป็นมีมอ่ะใครยังไม่ได้ทำมั่ง ใครยังไม่ได้ทำมีมใครไม่ใครยังไม่ได้ทำมีมกล่องต่อต้านข้าราชการรายงานตัวกับนักโทษใครยังไม่ได้ทำ ไอ้ที่ฮาสุดคืออะไรปะ
เออ
ไอ้คนที่เอาหม้อหุงข้าวคุมอ่ะ กล่องไม่มีอ่ะที่บ้านอ่ะเอาหวดข้าวคุมเนี่ย
เออเออ
หวดข้าวก็มาหม้อหุงข้าวก็มา
ตะกร้าใส่ผ้า
ตะกร้าผ้าก็มาตะกร้าใส่กางเกงในก็มา หมวกไอ้โม่งก็มาหมวกแก๊ปก็มา เออยังไงก่อนยังไงก่อนมีมยังไงก่อนมันเป็นมีมอ่ะ
สุดยอดสุดยอด เออ
มันคือเป็นมีมไปแล้วยังไงก่อนยังไงก่อน
เออ เออ
ถังสีก็มี <laughs> คืออะไรก็ตามแต่อีหม้อหุงข้าวนี่ยังไง
เออ เออ
ไอคนที่ไอคนที่หากล่องไม่ได้แล้วคว้าหม้อหุงข้าวนี่ยังไงก่อน ยังไงก่อน
เออ
น่าจะจัดประกวดนะมีมเนี้ย
เออ
ไอเดียบรรเจิดมากเลย ยังไงก่อนหม้อหุงข้าวนี่ยังไงก่อน ยังไงก่อน ไอตูนบอกว่าตอนนี้หาถุงไม่ได้ขอแบบนี้ได้ไหม
<laughs> คลุมหัว
ถ้าเกิด ใครไม่มีกล่องก็ เออ ไอตูนมาไอตูน
เสื้อ เสื้อพอดีตัว โอ๊ย
ถุงดำไม่ได้นะถุงดำไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ เดี๋ยว
ถุงดำไม่ได้เดี๋ยวหายใจไม่ได้
หายใจไม่ออก หายใจไม่ออก
มีคนโอ้โหคุมกันใหญ่
นี่เขาบอกว่าคลุม คลุมสักสิบล้านคน
เออ
เออ โอ้ตลกอ่ะ
คุมให้ข้าราชการ ล้านลวงเนี่ยได้รู้ คลุมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด รักตัวเองและมีสำนึก
อืม
ในความเป็นข้าราชการ คุมให้บรรดาผู้ซึ่ง กินเงินเดือน ภาษีประชาชนไม่ใช่เงินเดือนส่วนตัวจากเศรษฐีคนใด ให้ได้สำนึกว่าเราเป็นข้าราชการ เราเป็นข้าราชการแล้วฉันจะไม่พูดนะว่าข้าราชการในอะไรอ่ะคุณท่องอยู่นั่นแหละว่าข้าราชการในอะไรข้าราชการในอะไรแม้เวลานะมีเรื่องมีราวมึงท่องจังเลยว่ามึงเป็นข้าราชการในนั่นในนี่แต่พอมึงจะไปรายงานตัวทันทีกับนักโทษ มึงไม่ท่องหรอว่ามึงเป็นข้าราชการในนั่นในนี่อ่ะ มึงไม่ท่องหรอเป็นข้าราชการในอะไรอ่ะใช่ไหม นี่ในพื้นที่สาธารณะนะกูยังตะโกนได้ขนาดนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลืมไป
ไม่เป็นไร มีดีเจเปิดเพลงแบบว่าคุมอยู่
ลืม ลืมไปว่าไม่ใช่ที่บ้าน ลืมไปว่าอยู่ร้านกาแฟ
เออ เออ เมื่อกี้มีคนบอกว่าใช้ตะกร้าขนมจีน
แต่กล้าขนมจีบก็มาขนมจีนก็มาแต่ก็
ได้ประโยชน์
แต่ว่าใดๆก็ตามฉันสงสัยอยู่อย่างเดียวไอ้คนที่เอาหม้อหุงข้าวคุมนี่ยังไงก่อนหายใจยังไงก่อนไอ้หม้อหุงข้าวนี่มายังไงก่อน
โอ้ย
ที่บ้านไม่มีกล่องเลยเหรอเอาหม้อหุงข้าวเลยเหรอพี่อ่ะ แล้วใดๆคืออะไรอะตูน
เออ
มีพระสงฆ์ด้วย <laughs> มีหลวงพี่คนหนึ่งไม่ใช่หลวงพี่หลวงตาด้วย
หลวงพ่อเหรอ กราบนมัสการ
มีหลวง กราบนมัสการหลวงตา
เออ
สาธุ
เฮ้ย คือใช้กล่องเก็บอัฐิ
ใดๆก็ตามหลวงตาเวลาคุมเนี่ย หลวงตาช่วยแบบ ช่วยคลุมให้มิดหน้าแล้วอย่าให้เห็นผ้าเหลือง
เออ <laughs> เดี๋ยวจะเป็นอีกมีม
เดี๋ยวมหาเถรสมาคมจะเดือดร้อน เดือดร้อนดร.มัลลิกาเดือดร้อนหลวงตานั่นแหละ ก็รู้ว่าหลวงตารักชาติ นะก็รู้ว่าหลวงตารักชาติก็รู้ว่าหลวงตารักเอ่อเอ่อรักหลวงตาบัว
เออ
นะก็รู้แต่ว่า หลวงตาต้องใจเย็นๆนิดนึง
เออ
หลวงตาจะคุมกล่องหลวงตาต้องต้องอย่าให้เห็นผ้าเหลือง
ใช่
หลวงตาให้เห็นสีส้มได้แต่หลวงตาอย่าให้เห็นมันเป็นสบงอ่ะ
เออ
เออหลวงตาจะคุมยังไงก็คุมแต่หลวงตาเวลาคุมเนี่ยอยากให้ญาติโยมเขาจำได้ว่าเป็นหลวงตา
<laughs>
แต่อันนี้พวกกูดร.มัลลิกาเห็นชัดเจนเลยนี้นมัสการเลยนี้
<laughs>
สาธุ
เออ อาตมาสี่สิบเจ็ดปี
อาตมาสี่สิบเจ็ด
หลวงพี่พอแล้วดอก
อ่ะหลวงพี่ หลวงพี่สวัสดี
กราบนมัสการ
นมัสการเลย
กราบ กราบขออภัยค่ะ
กราบขอประทานอภัยค่ะหลวงพี่ นิมนต์ค่ะ นินิมนต์มาสู่มีมกล่องค่ะ เออนะคะ หลวงพี่หลวงพี่ หลวงพี่หลวงพี่คุมเนี่ยเวลาหลวงพี่คุมเนี่ยหลวงพี่คิดอะไรไหม หลวงพี่ หลวงพี่ โอ้หลวงพี่หลวงพี่มาเร็วมากเลย
ไม่ใช่หลวงตาหลวงพี่เออ
แล้วมี แล้วพระแล้วพระจริงๆด้วย
พระจริงๆกราบ
ไม่ได้พระปลอมๆนะ
เออ
พระจริงๆหลายคนบอกว่าดร.มัลลิกาลุกขึ้นมานำทัพเลยกูจะนำไม่ได้หรอกทำไมเรากูมีพระ
พระจริงๆ มีคนบอกว่าใช้ปิ๊บขนมปังได้มั้ง
ปิ๊บ
ได้แต่ว่าถ้าไม่มันไม่บาดคอนะเออระวังมันบาด
มัน แล้วแต่สูตร
เออถ้ามันเข้าเข้าได้
แล้ว ฉันก็ไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะเป็นมีมขนาดนี้และฉันก็ไม่คิดว่ามันจะไวรัลกันขนาดนี้อันนี้มันเป็นเรื่องของฉันนะมันเป็นเรื่องของพวกเธอนะ ตัวใครตัวมันนะเรื่องของพวกมึงละ นะ <laughs> สรุปเลยก็คือว่าวันนี้มีมกล่องนะคะและที่สำคัญที่สุดไอ้ใครที่ไอ้คนที่ ไอ้คนที่ save หน้าดรมัลลิกาไปโชว์เนี่ยมึงเลิก save ทำไมล่ะหน้าใครหน้ามันกล่องใครกล่องมันสิ เออ TikTok ใคร TikTok มันน่ะจัดสรรกันเอาเอง
เออ เออ
ไม่ใช่เอาหน้าดรมัลลิกาไปลง TikTok ตัวเองอยู่นั่นน่ะคุณก็ตัดหน้าตัวเองแล้วก็ใส่เสียงไปโหลดมีมไปได้นั่นแหละ
เออ เออ
ฉันคิดว่ามีมนี้ดังได้อ่ะน่าจะเกิดจาก กำไลมังกรทอง
อ่า ถูกต้อง
ฉันคิดว่ามีมนี้ขึ้นได้เนี่ย
มี มีกันยัง มีกันยังมีกันยังเออ
มีกันอย่างฉันคิดว่าน่าจะเป็นเพราะกำไรมังกรทอง
มีกันยัง
ตอนนี้มังกรได้นำทัพไปสู่ นะคะความเป็นสิริมงคลความเป็นทรัพย์สินสริงคารความเป็นมีมความเป็นไวรัลและความเป็น นะคะต่างๆความเป็นโด่งเป็นดังความเป็นพระคุ้มครองและมังกรคุ้มคุ้มคุ้มค้ำยัน
คู่ต่อสู้ตายตั้งแต่ตบแรก
ใช่กูอาย กูอายกูอายมาแรงมากตอนนี้
เออ
ตอนนี้เป็นไวรัลไปหมดแล้ว แล้วนี่ไม่รู้ว่าไอ้เข้าไปโรงเบียร์นี่จะมีใครเอาปี๊บคลุมหัวหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออเออ
มันเป็นไวรัลไปหมดเลยไง
เออ
นี่เข้าไปร้านเหล้านี่ไม่รู้เขาจะเอาปี๊บ เอาเอากล่องคลุมไว้หรือเปล่ายังไงก็อยู่คือ ใดๆก็ตาม เอ่อมีมกูอายเนี่ยนะ ใส่แฮชแท็กด้วยนะกูอายกูอายกูอายใส่แฮชแท็กด้วยกูอายแล้วก็กูอาย ใส่แฮชแท็กทุกคนใดๆก็ตามเนี่ยฉันเข้าใจพวกเธอหมดว่าการที่พวกเธอต้องการในการที่จะแสดงออกทางสัญลักษณ์ในการต่อต้านบรรดาข้าราชการผู้ว่าราชการนะที่กินเงินเดือนหลวงกินภาษีประชาชนนะแล้วก็จะต้องเป็นข้าราชการใน นะข้าราชการใน ฉันไม่อยากพูดต่อเดี๋ยวจะหาว่าฉันแอบอ้างใดๆฉันไม่อยากจะพูดนะดังนั้นเนี่ย ใดๆก็ตามแต่เกียรติยศและศักดิ์ศรีเป็นเรื่องที่ต้องมีข้าราชการนั้นเนี่ยเป็นข้าราชการนะคะที่ไม่ใช่ว่ามาแล้วก็ไปไม่ใช่แต่ข้าราชการการเมืองเนี่ยเขามาแล้วก็เขาก็ไป
เออ
นะการที่เขาใช้อำนาจรัฐาธิปัตย์ได้เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นที่ข้าราชการจะต้องไปรับใช้โดยที่ไม่คำนึงถึงเกียรติยศและศักดิ์ศรีของตัวเอง ดังนั้นการที่เราเอากล่องคลุมหัวและบอกว่ากูอายคืออายแทนข้าราชการ ที่มีพฤติกรรมไปยืนรายงาน ผลการปฏิบัติราชการเกี่ยวกับเหมืองฝายเขื่อนอ่าง นะและบรรดาพวก คูหนองคลองบึงอุโมงค์รถยนต์ต่างๆที่ก่อสร้างโดยเงินงบประมาณแผ่นดินไม่ใช่เงินพ่อเงินแม่ใคร
เออ
ดังนั้นการรายงานผลปฏิบัติการของงบประมาณแผ่นดินในการสร้างเหมืองฝายเขื่อนอ่างอุโมงค์ถนนหนทางให้แก่ประชาชน เราต้องรายงานต่อบุคคลซึ่งมีหน้าที่กำกับดูแลนั่นคือผู้นำรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีซึ่งเป็นเสนาบดีซึ่งมี ราชกิจจานุเบกษาประกาศตำแหน่ง หาใช่ นักโทษ ที่ทุจริตคอร์รัปชันจนสารภาพและไปขออภัยแล้วลดโทษ กราบพระบาทขออภัยขอลดโทษ
อืม
แปลว่าเขาผิดจริงเขาทุจริตจริง
ใช่
มิหนำซ้ำยังกล่าวด้วยบอกว่ากราบ จะไม่ทำผิดอีกจะไม่ทำผิดซ้ำ
อืม อืม
จะทำตัวให้เป็นประโยชน์
อืม
แต่ที่เห็นคืออะไร
นางพูดยัง ไม่เคยเนาะ
ในเอกสาร
เออ
ในเอกสารที่เขาไปกราบขอให้ลดโทษอ่ะ
เออ เออ
เขียนหมดเลยว่าสารภาพผิด
เออ
ผิดไปแล้วจะไม่ทำซ้ำ
อืม อืม
จะทำตนให้เป็นประโยชน์
โอเค
จะรักษาตน
อืม
ตอนนี้แก่ตอนนี้ป่วย
อืม
ทั้งหมดเหล่านั้น
ป่วยจริงเหรอ?
ทั้งหมดเหล่านั้น มันเป็นการหลอก คุณไม่เพียงแค่หลอกประชาชนนี่หว่า คุณหลอกใคร
ใช่
คุณหลอกดาวนี่ คุณหลอกใคร
อืม
การที่คุณไปตากแดด ชี้ซ้ายชี้ขวาชี้น้ำชี้หนอง ชี้ถนนหนทาง สิ่งต่างๆมากมายก่ายกอง แสดงว่าคุณไม่ได้แก่และคุณก็ไม่ได้ป่วย และคุณก็ไม่ได้เส้นเอ็นเปื่อย
อืม
นอกจากคุณจะหลอกดาวคุณจะหลอกประชาชนแล้วคุณหลอกใครอ่ะ
อืม เนาะ
คุณหลอกใครอ่ะ เป็นเรื่องที่ ฉัน เชื่อมั่นว่าวิถีแห่งประชาชนนี้ เราจะไม่ด่าใคร เราจะไม่ด่าดาว แต่เราจะต่อต้านข้าราชการ ที่ปฏิบัติหน้าที่มิชอบ ข้าราชการที่กลัวตกเทรนด์ กลัวตกหลุม ก็เลยไปตอบสนองอำนาจด้วยการไปยืนรายงานการใช้งบประมาณแผ่นดินในการสร้างเหมืองฝายเขื่อนอ่าง ทั้งๆที่ไม่ใช่เงินพ่อมัน และทั้งๆที่ไม่ใช่เงินโคตรพ่อโคตรแม่มัน แล้วมันก็ไม่ใช่เงิน และที่สำคัญที่สุดคือเงินภาษีประชาชนที่เก็บรายปีปีหนึ่งได้ รายได้เข้าประเทศชาติปีละ สามจุดเจ็ด ล้านล้านบาทเหล่านั้นเนี่ย
โห
มันเป็นเงินที่ ต่อปี สามจุดเจ็ด ล้านล้านบาทงบประมาณแผ่นดินนี้
โห
มันเป็นเงินที่จากน้ำพักน้ำแรงของการทำงานของประชาชนนั่นคือภาษีประชาชนที่ควรจะต้องไปสร้างความเจริญรุ่งเรืองขณะเดียวกันเงินในจำนวน สามจุดเจ็ด ล้านล้านบาทต่อปี ตระกูล แซ่อวยคอร์รัปชันไปจำนวนตั้งหลายแสนล้านบาทสร้างความชิบหายไปโดยการบริหารผิดพลาดก็อีกหลายแสนล้านบาท ยังยึดทรัพย์กลับมาคืนไม่ได้หมดเลย ยังยึดทรัพย์กลับมาคืนแผ่นดิน
ไม่ได้หมดเลย
ได้ไม่ครบเลย และแถมยัง การบังคับใช้การยึดทรัพย์นั้นยังต้องใช้เวลาและยังยึดมาไม่ได้หมดเลย
เฮ้อ
ไอ้ที่หนีไปสิบเจ็ดปี ที่มีความสุขและก็ซื้อเครื่องบินเจ็ตได้ตั้ง สองพันเจ็ดร้อย ล้านมันจะไปคอรนาขนหน้าแข้งยังไงล่ะในเมื่อเงินที่เป็นภาษีประชาชนที่จะต้องยึดทรัพย์มาคืนแผ่นดินเขายังไม่ได้จ่ายเลย
ฮ่า
เขายังไม่ได้จ่ายคืนแผ่นดินเลย
ฮ่า ฮ่า
ดังนั้นการที่เขาไปยืนรับรีวิวจากผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดภูเก็ตและจังหวัดใดๆที่จะไปหลังจากนี้นั้น
อืม
ดิฉันดรมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขไม่ใช่เป็นฝ่ายต่อต้านรัฐบาลแต่ดิฉันเป็นฝ่ายสนับสนุนให้ข้าราชการทำงานอย่างถูกต้องตามธรรมาภิบาล แต่ดิฉันต่อต้านการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ถูกต้องตามจริยธรรมตามธรรมเนียมปฏิบัติและจริยธรรมประเพณีในการปฏิบัติราชการ ข้าราชการนั้นเป็นข้าราชการที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี ต่อให้ข้าราชการนั้นรับราชการมาตั้งแต่ ซี หนึ่ง จนถึง ซี สอง อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปี จนบัดนี้ข้าราชการอายุห้าสิบกว่าจนจะเกษียณข้าราชการนั้นหลังจากเกษียณก็จะต้องกินบำนาญซึ่งเป็นภาษีประชาชนเดือนหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นบาท นอกจากกินเงินบำนาญแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดนอกจากเงินบำเหน็จบำนาญที่จะต้องได้ตลอดชีวิตจนตุยไปนั้นแล้วก็ยังได้เงินเดือนมาตลอดชีวิตของการรับราชการทั้งหมดนั้นไม่ใช่เงินโคตรพ่อโคตรแม่ของนักโทษชายผู้นั้น และไม่ใช่เงินโคตรพ่อโคตรแม่ของนางสาวตุ้งติ้งผู้ซึ่งจะมีอำนาจบุญญาบารมีที่จะมีอำนาจวาสนาจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศนี้หรือไม่และขณะเดียวกันก็ไม่ใช่เงินโคตรพ่อโคตรแม่และกองมรดกตกทอดของเจ้าของหมู่บ้านที่มาเป็นผู้นำประเทศในปัจจุบันนี้ ข้าราชการต้องโปรดเข้าใจไว้ด้วย ข้าราชการต้องทำงาน แน่นอนว่าตอบสนองนโยบายแต่การที่นักโทษลงพื้นที่นั่นไม่ใช่นโยบายของรัฐบาล ไม่เคยที่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสามสิบหกคนในคณะรัฐบาลชุดนี้ได้ปราศัยผ่านสภาผู้แทนราษฎรว่าการลงพื้นที่ของนายทักษิณแซ่อวยนั้นเป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาลเขาไม่เคยประกาศ แปลว่าเมื่อการลงพื้นที่ของทักษิณแซ่อวย
มีคนให้ปลาวาฬ
ไปตรวจราชการที่ไหนก็ตามแต่ นั่นแปลว่าไม่ใช่นโยบายรัฐบาลเศรษฐีทวีไส้ เมื่อไม่ใช่นโยบายรัฐบาลที่ประกาศผ่านรัฐสภาที่มีการฟังกันไปตอนที่ไปรับตำแหน่งและประกาศนโยบายผ่านรัฐสภาก็เท่ากับว่าการลงพื้นที่ของเศรษฐทักษิณทักษิณแซ่อวยจึงไม่ใช่เรื่องที่ข้าราชการพึงจะต้องไปปฏิบัติไง
มีคนให้ปลาวาฬ ติ๊ง
ขอบคุณสำหรับปลาวาฬนะคะไม่ทันได้ดูเมื่อสักครู่นี้ใครให้ปลาวาฬนะคะ
<laughs> เออกำลังอินกำลังอิน เออให้ปลาวาฬให้ปลาวาฬ
เมื่อเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่ใครให้ปลาวาฬนะคะ
เออ
ในจังหวะนี้นี่ต้องมีปลาวาฬแล้วค่ะ
ใช่เมื่อกี้มีคำให้ปลาวาฬโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อยเร็ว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 โชว์ตัวโชว์ตัวจะได้ขอบคุณ
โชว์ตัวปลาวาฬหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณถูก คือตอนนี้คอมเมนต์มันรันเร็วมากค่ะ คนให้ปลาวาฬโชว์ตัวหน่อยเร็ว
อ๋อเจ้าเดิมเจ้าเดิมมีกบมีกบ
อ่าโอเค
มีกบ มีกบผู้ซึ่งเป็นแม่คนที่สองของอีฉันเอง
อ่า <laughs> โอเค
มีคนบอกว่าปลาวาฬตัวละกี่บาทไม่รู้เหมือนกันก็ไม่เคยรู้เหมือนกันปลาวาฬจะมีสามขนาดนะมีขนาดแพงมีขนาดแพงมากและมีขนาดแพงกว่า
แพงที่สุด แพงแพงมากแพงที่สุด
แพงแพงมากแพงที่สุด
เออ เออ
เออ ถ้าไม่ลำบาก ถ้าไม่ลำบากจนเกินไปอยากได้คฤหาสน์
<laughs> มีเหรอ มันมีป่ะมันมีเหรอ
มี คฤหาสน์คือสิ่งสูงสุดเลยเออ
เอาจริงเหรอ เออ มันมีด้วยเหรอ
เออปราสาทคฤหาสน์เลย
โอเค แฟนคลับ รวบรวมกัน เอาคฤหาสน์
จริงๆแล้วคฤหาสน์เนี่ยอยากจะได้จากใครรู้ป่ะ
ใคร
อดีตนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยซึ่งเป็น เอฟ ซี ดรมัลลิกามาอีกหนึ่งตัวแล้วปาวาน
เออ